นะครับ กลับมาถึงเรื่องสุดท้ายที่นักเรียนต้องสอบนะครับ ก็คือเรื่องของการคำนวณค่าไฟฟ้านะครับ โดยวิธีคำนวณค่าไฟฟ้าเนี่ยปกติเราไม่เคยคำนวณอยู่แล้วนะครับ การไฟฟ้าเขาจะมาคิดให้ โดย บางคนอาจจะเคยเห็นว่า ทางไฟฟ้าเขาจะมีพนักงานเนี่ยเอาเครื่องเครื่องหนึ่งนะครับ หรือเป็นคนคนหนึ่งเนี่ยมาจดตรงเสาไฟแถวบ้าน ถูกไหมเพราะฉะนั้น อุปกรณ์ที่อยู่แถวบ้านเราที่มันเป็น สี่เหลี่ยมๆและมีตัวเลขวิ่งตลอดเวลา เวลาที่เราเปิดไฟใช้เนี่ย ยิ่งเปิดไฟใช้เยอะ ยิ่งหมุนเร็ว เปิดไฟใช้น้อยมันก็จะหมุนช้า ไออุปกรณ์ตัวนี้ มันมีหน้าที่ คิดค่าไฟเรานะครับ หรือพูดอีกอย่างว่าอุปกรณ์ตัวนี้มีหน้าที่ที่ บอกทางการไฟฟ้าว่า เราใช้พลังงานไปเยอะมากน้อยเพียงใด นะครับไออุปกรณ์ตัวนี้เขาเรียกว่ามิเตอร์ไฟฟ้านะครับ ดังนั้นมิเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยจะทำหน้าที่ บอกทางการไฟฟ้าว่า เราใช้พลังงานไฟฟ้าไปมากน้อยเพียงใด นะ อันนี้จำเลยนะครับว่าเขาเรียกว่ามิเตอร์ ไฟฟ้านะครับ ทีนี้ เวลาเขาจะคิดค่าไฟฟ้าเนี่ยเขาจะดูหน่วยที่ มิเตอร์ไฟฟ้านะครับ โดยหน่วยของมิเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยที่เขาใช้คือ unit นะครับ เดี๋ยวครูขึ้น หัวข้อให้ก่อนเลยนะครับ การคิด คำนวณ ค่าไฟ ทีนี้นะ หน่วยของพลังงานไฟฟ้าที่ใช้นะครับ เขาจะเรียกว่า unit หรือเรียกว่าหน่วย หรือเรียกว่า1กิโลวัตต์ชั่วโมง นะเดี๋ยวครูเขียนให้ว่าหน่วย ของ พลังงาน ไฟฟ้า ที่ ใช้ไป คือ มี3ตัวนะครับ จะเรียกว่าอะไรก็ได้ อันดับแรกนักเรียนเรียกว่าหน่วยก็ได้นะครับ7หน่วย5หน่วย10หน่วยแล้วแต่ หรือเรียกว่ายูนิต เรียกอีกอย่างว่า กิโลวัตต์ชั่วโมง กิโลวัตต์ชั่วโมง ห้ามลืมหน่วยนะครับ เรียกหน่วยก็ได้สั้นเรียก unit ก็ได้เรียกกิโลวัตต์ชั่วโมง ดังนั้นนักเรียนลองสังเกตคำว่ากิโลวัตต์ชั่วโมง เขาจะคิดเป็นชั่วโมงชั่วโมงกิโลวัตต์ชั่วโมงก็คือว่า1ชั่วโมงใช้ไฟกี่กิโลวัตต์ประมาณนี้นะครับ ทีนี้ เดี๋ยวให้ลองดูโจทย์นะครับว่า คำนวณอย่างไรเพื่อความเข้าใจนะครับ สมมุติว่าลองดูข้อ1นะครับตัวอย่างที่1นะครับ ตู้เย็น250 วัตต์ ขอใช้ตัวย่อนะ เปิดใช้งาน24 ชั่วโมง ทุกวัน ปกติเราก็ไม่ค่อยถอดตู้เย็นอยู่แล้วเนาะ ทุกวันนะครับ24 ชั่วโมงดังนั้นหมายความว่าไม่ได้ปิดเลยนะ ในเดือน กันยายน จะต้องเสียค่าไฟ ของ ตู้เย็น เท่าไหร่ทีนี้นักเรียนมาดูมาตีความนะครับตีความจากโจทย์บอกว่าตู้เย็น250 วัตต์ใช้งาน24 ชั่วโมงทุกวันดังนั้นหมายความว่าไม่เคยปิดเลยนะครับในเดือนกันยายนจะต้องเสียค่าไฟเท่าไหร่ ใช้งานทุกวันไม่ปิดในเดือนกันยา แล้วมันกี่วันกันล่ะ เดือนกันยามีกี่วันครับลงท้ายด้วยยน ก็คือ30 วันนะครับดังนั้นโจทย์นี้สามารถตีความอีกในหนึ่งว่า ตู้เย็นหลังนี้เปิดใช้งาน24 ชั่วโมง30 วัน จะเสียค่าไฟเท่าไหร่ นะครับวิธีคิดนะ ลองดู วิธีแรกนักเรียนจะต้อง ดูก่อนว่าใช้ไฟไปกี่หน่วย เดือนนั้นใช้ไฟไปกี่หน่วย หน่วยของพลังงานไฟฟ้ามีอยู่3อย่างใช่ไหมเหมือนกันเลยทั้ง3อย่างเหมือนกันแค่เรียกต่างกัน คือเรียกหน่วยเรียกยูนิตเรียกกิโลวัตต์ชั่วโมงนะครับดังนั้น เราจะใช้คำว่ากิโลวัตต์ชั่วโมงก็ได้นะครับวิธีคิดก็คือมีสูตรดังนี้ เดี๋ยวครูเขียนสูตรให้นะครับ ก็คือพลังงานไฟฟ้าวงเล็บเป็นหน่วย เป็นหน่วยหรือยูนิตก็ได้นะครับ จะเท่ากับ กำลังไฟฟ้า คูณกับ เวลา เวลานี้ต้องเป็นหน่วยอะไรนาทีวินาทีหรือชั่วโมง ต้องเป็นหน่วยชั่วโมงนะครับเพราะว่าหน่วยของไฟฟ้าเป็นกิโลวัตต์ชั่วโมง ดังนั้นเวลาคิดเป็นในหน่วยชั่วโมง อยากรู้ว่ากี่ชั่วโมงก็คูณไปนะครับลองดูจากโจทย์นะครับทีนี้เราจะรู้ได้ไงว่า ไฟฟ้าเราใช้ไปกี่หน่วยสำหรับตู้เย็นนี้เราก็ดูว่าโจทย์บอกว่าให้หากำลังไฟฟ้าตู้เย็นหลังนี้มีกำลังไฟเท่าไหร่ครับกำลังไฟตัวย่อคือตัว P มีหน่วยเป็นวัตต์ ในโจทย์ก็ไปดูว่าตรงไหนมีหน่วยเป็นวัตต์ตรงนี้ครับ เห็นไหม250 วัตต์ดังนั้นกำลังไฟของตู้เย็นหรือ P ของตู้เย็นเท่ากับ250 วัตต์นักเรียนก็เอามาแทนค่าในตัวนี้นะครับเป็น250 วัตต์ ครูเขียนไว้ฮะวัตต์เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นตัว เป็นสีอื่นก็ได้250 วัตต์คูณเวลาที่ใช้ไปวงเล็บเป็นหน่วย ชั่วโมงถูกไหม ใช้ไปกี่ชั่วโมงอ่ะ24 วันเอาขอโทษ24 ชั่วโมง24 ชั่วโมง แต่เราใช้ไปกี่วัน1 เดือน1 เดือนที่กี่วันครับ30 วันถูกไหม คูณอีก30คูณอีก30จากนั้นใช้เครื่องคิดเลขกดได้เลยครับ250โอ้ย มันก็จะเป็น250 วัตต์ใช่ไหม คูณกับ24คูณ3กี่ชั่วโมงแล้วนะ ทดละกัน คิดสดเลย2 4 32ทด1 3 2 6เป็น720ชั่วโมงก็คือ HR หลังจากนั้นเอา จับคูณกัน เดี๋ยวขออนุญาตใช้ตัวเครื่องคิดเลขเลย กดเครื่องคิดเลขมาแล้วได้180,000หน่วยเป็น วัตต์ ชั่วโมง ใช่ไหมวัตต์ชั่วโมง หน่วยถูกหรือยังยังไม่ถูกนะครับ เพราะหน่วยของพลังงานไฟฟ้าเป็นกิโลวัตต์ชั่วโมง นักเรียนต้องเอาไปหาร 1,000 อีกทีหนึ่งเพื่อทำจากวัตต์เป็น กิโลวัตต์ทำไมต้องหารพันนะครับเพราะคำว่ากิโลคือ 1,000 ครูเคยอธิบายไปแล้วหลายรอบ 1,000 เมตรเท่ากับ1กิโลเมตรถูกไหม 1,000 กรัมก็เท่ากับ1กิโลกรัม ดังนั้น 1,000 วัตต์จะเท่ากับ ขอโทษ ถูกแล้ว 1,000 วัตต์จะเท่ากับ1กิโลวัตต์ดังนั้นถ้าเราอยากจะรู้ว่า 180,000 วัตต์เท่ากับกี่กิโลวัตต์ก็เอาพันไปหาร หารออกมาแล้วจะได้ ตัดให้หมดศูนย์นะครับ หารออกมาแล้วจะได้เท่ากับ180 กิโลวัตต์ ชั่วโมง หน่วยตรงกันแล้วนะครับ ดังนั้นเราคิดออกมาได้แล้วว่า ตู้เย็นหลังเนี้ยตู้เย็นไอหลัง250 วัตต์เนี่ย เปิดใช้งาน 24 ชั่วโมง เป็นเวลา 30 วัน จะทำให้หน่วยไฟฟ้าขึ้น 180 หน่วย หรือ 180 ยูนิต หรือ 180 กิโลวัตต์ชั่วโมงนะครับ เป็นค่าไฟ ยังไม่สุดนะครับ เพราะนักเรียนได้หน่วยมาแล้ว ทีนี้นักเรียนต้องนำหน่วยไปคูณกับค่าไฟ การไฟฟ้าเขาจะบอกมาว่า นักเรียนใช้ไฟไป 1 หน่วย กี่บาทนะครับ ในตอนนี้นะครับ ค่าไฟอยู่ประมาณนะ 1 หน่วย 1 หน่วยประมาณเฉยๆนะครับ 4 บาท ถ้านักเรียนใช้ 2 หน่วย หมายความว่านักเรียนจะต้องจ่ายค่าไฟกี่บาท 8 บาท ถูกไหม3 หน่วยก็ 12 บาท แต่ตู้เย็นหลังนี้ใช้ไฟกี่หน่วยครับ 180 หน่วย ดังนั้นนักเรียนต้องเอา 180 ไปคูณกับ 4 บาท ผลที่ได้ก็จะเท่ากับเท่าไหร่ 8 4 32 720 บาท ดังนั้นคิดออกมาแล้วนะครับ ดังนั้นคิด 2 ตอนนะครับ ตอนแรกนักเรียนต้องคิดมาว่า เครื่องใช้ไฟฟ้านั้น ใช้ไฟกี่หน่วยนะ โดยคิดเป็นชั่วโมง และคิดเป็นกิโลวัตต์ คิดออกมาให้ได้ว่ากี่ชั่วโมง แล้วก็ทำเป็นกิโลวัตต์ให้ได้นะครับ และหลังจากนั้นพอได้หน่วยมาแล้วเอาไปคูณกับค่าไฟ ถือว่าเป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ เป็นการคิด ได้คร่าวๆนะครับ เดี๋ยวลองไปทำกันดูนะ แล้วก็นักเรียน แนะนำ แคปหน้าจอนี้เอาไปศึกษานะครับ โอเค ขอให้โชคดีครับ